ขึ้นไปทำอะไร เอ้ย ขึ้นไปทำอะไรคะ
ขึ้น หนูลงไม่ได้ หนูติด
ลงมา
ลงมาได้
ขึ้นไปทำไม
แม่ แม่ก็ดูหัวหนูสิ
เอา ดูพี่น้อง พี่น้องขา ดู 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 ฮะ
มันมีหนาม
อ้าว มันมีหนามแล้วขึ้นไปทำไม
แม่ปอมาช่วยหนูหน่อย
ค่อยๆลงมา
ไม่ได้
ค่อยๆลงมาพี่น้อง เบิ่ง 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 เอา เอา ระวังเป็นหลายฮูกว่าเก่าเด้อ <laughs> โอ้ย ขึ้นไปทำไม ลงมา โอ้ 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 ระวังหลายฮูกว่าเก่าเด้อ เออ โอ้ โอ้ หลายฮูกว่าเก่าเด้นั่นน่ะ อ้าว ขึ้นไปแล้วลงได้บ่เนาะบาดนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้
มันหักอยู่เนี่ย
ระวังมันหักเด้อ หนึ่ง อ้อม